สวัสดีครับ พบกับผมนาโน วันนี้ผมมาเล่น Home Sweet Home ในโหมดของผีอีกเช่นเคย วันนี้ผมจะมาเล่นของทางด้านเบล เมื่อคลิปก่อนผมได้ทำการลงคลิปอธิบายเกี่ยวกับประวัติของเบล ถ้าใครยังไม่ได้ไปดู ลองกดเข้าไปรับชมได้นะครับ ติชมได้ครับ คอมเมนต์ได้ ว่าตกควรต้องปรับปรุงตรงไหนอะไร วันนี้ไปลุยกันน้องเบลจ๋าขอเกาหลังหน่อยอู้ อือหือเต็มยศ เบลหลังหักแน่นอน เบลหลังหักแน่นอน วันนี้ perk ผมเอาเป็น อะไรเดีย ใช้ perk เดิมไหมเหมือนกับ คนคุก เอาปะ เล่นไล่ฆ่าดีกว่านะ ไปลุย เล่นไล่ฆ่าดีกว่า น้องเบล โอ้โหด่านโรงพยาบาล อย่างอื่น อย่างอื่นไล่คอให้หมดก่อน ชอบจุกเจ้าพวกนี้ อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันน้อ อยู่ชั้นสองใช่ไหมน้อ เคาะหมด อย่าให้เหลือเคาะลิฟต์ได้เคาะแล้วเนี่ย เจอผู้โชคดีหนึ่งอัตราปิดประตูไม่ปิด เปิดประตูไม่เปิด โดดลงไปสุดยอดครับผม เสียเลือดไปหนึ่งกระปิ๋ง เรียกหนึ่งกระปิ๋งได้ปะเนี่ย จะนั่งทำไมล่ะพี่ คิดว่าไม่เห็น โอ้ โอ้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  ไปไหนอ้าว ไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่คนนี้ ชิบหายแล้ว คนไหนล่ะพี่ ใครวะใครบ่นอะไร ใครบ่นอะไร แน่จริงจับให้ได้สิยะ มาให้จับไหมละยะ อยู่ไหนละยะ ชอบจริงๆพวกนี้ยะ เคาะก่อนก็เดี๋ยวเล่นโจ๊ก ไม่ดีไม่งาม โอ้โห ย่างไก่ เออเออ น้องแฟลต น้องแฟลต น้องแฟลตไปไหนน้องแฟลต วาบ น้องแฟลตอยู่ไหนน้องแฟลต มองเข่าตัวเองพุทชีปะผ่า ไปไหนรอด้วย ไปไหนรอฉันด้วย ชอบอยู่ในตู้หรือไง อ้าวโดน อ้าวโดน ไม่เห็นเลยครับ ผมไม่เห็นอะไรเลย เอ้า เกมอะไรกันเนี่ย โอ้โห กดแล้วหนึ่ง คนเล่นปั๊มเพลือ ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ขึ้นลิฟต์ รักเพื่อนระวังเพื่อนจะพาซวยนะ โดดลงไปขอบคุณครับ หนึ่งอัตราวิญญาณ โอ้โหครูดาวอย่างนานเลยป่ะป่ะ เพื่อนชุบมาแล้วเลยไม่สายเนาะ มาหรือเปล่าวะ หยุดสวดแป๊บหนึ่ง นะ ไม่ไม่ใช่ห้องนี้เพื่อน ผิดห้องเพื่อน แปะยันสวย อันนี้ควรตีหรือยังไง อุมี อุมี ไปไหนแล้วน้องเบลน้องเบลไม่ปลื้มแล้วน้องเบล น้องเบลไล่เชื่อแล้วน้องเบล โดนแล้วหนึ่งที น้องเบลขอเชือดอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยน้องเบล น้องเบลกระทืบไปแล้วน้องเบล ไปเกาหลังต่อ เอา เอา ฆ่าตัวนี้ก่อน ให้เวลาตั้งนาน ไม่ไปเพิ่มเลือด สวยสิ เอาไปไหนวะ ไม่ได้เอา perk มาเหรอ ไม่ได้เอา perk มาก็ไปตายซะ ไปตายซะ ใครบ่นอะไรแถวนี้ฮะ ชอบบ่นจังเลย เผาแม่งให้หมด ยังไม่มีเกาะ ยังไม่มีเกราะ ยังไม่มีเกราะ ไอ้นี่เอาเรื่อง ไอ้หมอนี่มันเอาเรื่อง โอ้โหล่อซะไกล โคตร เออ ไอ้หมอนี่มันเอาเรื่อง สวัสดีครับ อะมีคนเหรอ มีคนเหรอ ไม่บอกไม่รู้เนี่ย เอ้ายังไง สวนไหมสวนไหม สวนไหมไม่สวน โอ้โหยันยันที่อะไรนะ อยู่นู่น โอ้โห เกราะมาช้าไปเพื่อน ไปไหนวะ ทั้งวันใช่ไหมมึงทั้งวันใช่ไหม เก็บของอย่างเก่ง ไม่ลงเหรอ Energy Sink นะ เหลือกี่ตัวอ้าวครบแล้ว โอเคมา เอาของกัน ใช่ ใช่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  ไปซะ ใช่ตายซะ ระวังโดนคืบนะเพื่อน เออหือ เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย อีกสักเอ๋ยไหม อ๋อคือ เอื้อเอื้อแจกจ่ายแจกจ่าย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ตบหนึ่งได้ถึงสอง โอ้ยชิบหายแล้วเลือดฉัน ชิบหายแล้ว ทำไงดี โอ้โหแจกจ่าย บอกเลยว่าแจกจ่ายจัง โดนอีกทีเดียวก็ด็อกแล้วนะเพื่อน ผีก็น็อกเหมือนกัน โดดไม่โดด ได้ทีนึงใช่ไหม ไม่อยากเคาะว่ะเพื่อน ทั้งวัน ทั้งวัน แปะ นี่มึงคิดจะตีอีกเหรอ โอ้โห เฮ้ยผีเบลหลังหักแล้วเนี่ย โอ้ยรอดหมดทุกคนเลย เปิดประตูทุกคนเลย ตายห่าดีนี่ ตรงไหน รู้แหละ เคาะประตูกูโดนแน่ๆ ห้าสี่สาม ข้างล่าง โอ้โห โอ้โห น้องเบลไม่ได้กระทืบใครเลยโอ้โห ไม่มีใครสู้กับน้องเบลเลยโอ้โห เฮ้ยเศร้าใจ จังเลย เบลเล่นยากแค่ อืม ไปเข้าสู่เกมที่สอง ที่แกตอบแทนฉันอย่างนี้งั้นเหรอฮะ ฉันเคยให้โอ้โห สมาคมแก๊งเดียวกันแน่เลย แก๊งเดียวกันแน่ๆ ลีออง ลีอองก็มา ชิบหายแล้วว่ะ อืม อืมยังไงดีนะ อืม ฉัน ชอบกินเนื้อคุณ อร่อยปนปน ด่านใหม่เหมือนกัน เอาด่านใหม่เชี่ย ไม่รู้เรื่องเลยด่านนี้ชิบหายแล้ว โอ้โรงพยาบาลตึกบี ต้องไปตรงไหนบ้างวะ ไม่รู้เรื่องเลย ตึกบีตึกบี ตึกบี งงตึก อย่างงงอ่ะ เปิดประตูไว้แบบงงๆอ่ะอะไรเนี่ยปิด ตรงนี้ท่อ เชี่ยเอ้ย หายกันไปไหนหมด เหงาจังเอาแหละอ้าวอยู่ข้างล่าง เรียกเหรอ แม่งอยู่ไหนวะ วู้ฮู้ฮู้ สองศูนย์สาม ร้อยคออ้าวหาย
รอดกูจะรอดไปเนี่ย
โอ้โห อ้าว ไม่ใช้ด้วยรักเพื่อนจัด รักเพื่อนอะไรอย่างนี้ โอ้โห วิ่งมั่วโคตรมั่วเลย โคตรมั่วเลย ไปไหนละยามจ้า มายามรักษาหัวใจหนูหน่อยเร็ว มียันด้วยโอ้ใช้ยันเก่งด้วยใช้ยันเป็นด้วย อ้าว ยามเพิ่งเล่นหรือไงเนี่ยโอ้ น่าสงสารเขานะครับ แต่ไม่สงสารในพวกที่สวดอยู่นะครับ ไปเลยค่ะ อ้าว หายไปไหนหมดวะ ไปเลยค่ะ มันสวดกันอีกแล้วค่ะ หนูรับไม่ได้ค่ะ หนูรับไม่ได้ค่ะ ขอเกาหลังหน่อยค่ะ โอ้โห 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 อะไร ช่วยเพื่อนเลยทำให้เพื่อนสวยเนี่ยฮะ เออติด ติด ติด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 
หาเอ้ยตามกูอยู่ได้
เออไอ้บ้าเอ้ยตามกูอยู่ได้ จัดให้เลย เออ ใครมาเออข้างหลัง เออโดน อ้าวติด โคตรงง อืม โอ้ โอ้ ช่วยเมีย ช่วยเมียเหรอ เออ เชือดไข่วะเนี่ย เชือดลม มันจะคุกเข่าทำไมวะ
แล้วไง
ไหนวะ
ปักห่านี่
คุณยาม โดดไหม โดด เออ ทำดี ไม่มีเปิร์กระวังเจ็บตัวนะคะ ขอเตือนด้วยความหวังดี จากผีถนน ตามคนนี้ต่อดีกว่า โอ้โห ไม่โดน โคตรวืด โอ้โห ไม่โดนได้ไงวะ สู้สุดใจ สู้สุดใจ
กระจอก
อ้าว ตาย ผีกระจอก เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว ไอ้นี่ยังไม่เคยตาย ค่อยไล่แล้วกัน เคลียร์พวกโสดสวดกัน สวดสวด สวดสวด มียันด้วยเหรอ สวดสวด มียันรีบใช้ เร็ว โดด รีบใช้ สวย ไป Ready go Ready go ไม่ ตีตีไม่ได้ อืม ก็วนเวียนเวียนวน อีกทีหนึ่งใช่ไหม เอ้า กินเพื่อต่ออายุ ทุกอันเลย โซนต้องโซนไป ได้ เออ ตาย เชี่ยเอ้ย เออ โดดตามเพื่อนไป เก็บ เก็บแล้วยัง เก็บแล้ว เอ้ยคุณยาม คุณยามรู้สึกคุณจะมี โอ้โห เหมือนอีกแล้วพี่จ๋า เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ผีเบลไม่ยอม จะเข้าตู้ทำไมไม่ยอมเข้าใจ ไม่รู้เรื่องไงว่ามันไร้ประโยชน์ โดด โอ้โห ยังเก่ง อ้าวเอาอยู่นู่น อ้าวอ้าววืด วืด อย่างเก่ง เหลือ เหลือใครวะ ใครมาบนอะไรแถวนี้อีก อ๋ออยู่นู่น ขยันสวดจังเลยพี่ พี่ขยันสวดจังเลยพี่ พลังหมัดเบาเหนือ โดดสวย อย่างเท่พี่ พี่เท่มาก พี่เท่โคตรโคตร พี่ขอแทงหน่อยพี่
ไอ้ผีบ้า
ไอผีบ้าเล็กทีหนึ่ง
ไอ้ผีบ้า
จ๋า หนูชื่อผีเดเวลครับไม่ใช่ผีบ้า โอเค อ้าวผู้รอดชีวิตอยู่ไหนอยู่นี่ โดนฟันสองทีตายนะครับ รีบเปิดประตูเร็วรีบเปิดประตูเร็ว หนึ่งที ไป สุดท้ายก็หนีไปได้ ขยันออกจังเลยพวกนี้ เศร้าใจจังเลย โอเค งั้นจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับผีเบล ต่อไปก็น่าจะเป็นผีพรายไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ